ดีกว่าสิ่งที่เราคิดด้วยซ้ำนะคะพี่น้อง ก็เช้าวันนี้นะคะก็เป็นอาทิตย์แรกของเดือนเมษายนนะคะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับสู่ซัมเมอร์นะคะร้อนแล้วร้อนอีกนะคะพี่น้อง ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนเลยนะคะพี่น้องก็เชื่อว่าอากาศข้างนอกเนี่ยก็ทำให้เราร้อนร่างกายนะคะแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยร้อนรนฝ่ายวิญญาณด้วยไม่แพ้กันเอเมนไหมคะพี่น้อง เอเมนอาทิตย์นี้นะคะเจมก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของยาโคบนะคะพี่น้องในซีรีส์ของยาโคบผู้เล่ห์เหลี่ยมนะคะพี่น้องในปฐมกาลบทที่ 25 นะคะข้อที่ 19 ถึง 34 แล้วก็ ในบทที่ 26 27 แล้วก็ 28 นะคะพี่น้อง ซึ่งในพระธรรมของยาโคบนะคะพี่น้อง ที่พี่น้องได้ฟังมานะคะอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากชีวิตของคนคนหนึ่งที่เขาเริ่มต้นชีวิตนะคะด้วยการหลอกลวงนะคะคนที่เขาเนี่ยฉวยเอาสิทธิบุตรหัวปีนะคะของพี่ชายมาด้วยการหลอกลวงคนที่เขาไม่ไว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ที่แปลกก็คือว่าแต่ทำไมพระเจ้าถึงยังอวยพรคนที่หลอกลวงอย่างเขา ทำให้เราย้อนกลับมาคิดนะคะว่าแล้วพระเจ้าเนี่ยมีน้ำพระทัยยังไงกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมคนที่หลอกลวงแบบนี้ พี่น้องคะก่อนที่จะไปฟังคำเทศนานะคะขอที่จะร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับเช้าวันอบอุ่นพระเจ้าที่อบอุ่นไปด้วยพี่น้องที่น่ารักพระเจ้าหลายๆคนที่เขามาคริสตจักรพระเจ้าและเขาเองก็มาอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าและเชื่อว่าจะเป็นบรรยากาศที่เราจะเต็มไปด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าก็จะตกเข้าไปในจิตใจของเราทุกคนพระเจ้าจะเติบโตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีของพระเจ้าอยู่กับเจมแล้วก็อยู่กับเราทุกคนที่เราเองก็จะเติบโตบนพระวจนะของพระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานฝากวันนี้ทั้งวันไว้กับพระองค์แล้วก็ฝากพี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยพระบิดาเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องคะพี่น้องสามารถเปิดอ่านพระคัมภีร์ไปพร้อมกับเจมได้นะคะให้เราเปิดในพระคัมภีร์นะคะปฐมกาลนะคะบทที่ 25 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 21 ถึง 23 นะคะ ถ้าเปิดเจอแล้วเดี๋ยวอ่านพร้อมกับเจมนะคะ เดี๋ยวเจมอ่านให้ฟังนะคะ อิสอัคอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อภรรยาของท่านเพราะนางเป็นหมันพระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่านเรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ ทารกทั้งสองก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนางนางจึงพูดว่าถ้าทุกอย่างดีอยู่ทำไมฉันเป็นอย่างนี้นางจึงไปทูลถามพระยาเวห์พระยาเวห์ตรัสกับนางว่าชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้าและประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้าจะต้องแยกกันพวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่งพี่จะรับใช้น้อง พี่น้องคะ ยาโคบนะคะเป็นลูกแฝดนะคะคนเล็กของอิสอัคแล้วก็ของเรเบคานะคะซึ่งแฝดพี่ของยาโคบเนี่ยก็ชื่อว่าเอซาวนะคะเขาเนี่ยเป็นคนที่มีตัวสีแดงๆนะคะพี่น้องเอซาวเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่มีขนอยู่ทั่วตัวนะคะเขาจึงได้ชื่อว่าเอซาวนะคะส่วนแฝดน้องยาโคบนะคะตอนคลอดออกมาเนี่ยมือของเขาเนี่ยจับส้นเท้าของพี่ของเขาไว้นะคะ เหมือนกับว่าอยากจะออกลืมตาดูโลกพร้อมพี่ชายตัวเองนะคะพี่น้องเขาเลยได้ชื่อว่ายาโคบที่แปลว่าจับส้นเท้าหรือว่าขี้โกงหลอกลวงนะคะ ยาโคบเนี่ยพี่น้องอาจจะเห็นว่าพอลืมตาดูโลกแล้วเป็นยังไงคะก็ได้ชื่อว่าขี้โกงซะแล้วใช่ไหมคะพี่น้องเมื่อโตขึ้นนะคะเอซาวเนี่ยเขาก็ได้เป็นนายพรานนะคะและพ่อของเขาเนี่ยก็รักเขามากเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยชอบทานเนื้อนะคะ ส่วนยาโคบเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายที่เงียบๆเรียบร้อยใช่ไหมคะชอบอยู่แต่กับบ้านก็ทำให้เป็นที่รักของแม่ของเขานะคะ และในสมัยนั้นเนี่ย คนจะให้ความสำคัญกับลูกชายคนโตนะคะหรือว่าลูกคนแรกนะคะซึ่งลูกชายคนโตลูกคนแรกเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษที่มากกว่าลูกคนอื่นๆสิทธิบุตรหัวปีนะคะจึงเป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกคนแรกการอวยพรก็จะมากกว่าคนอื่นแล้วก็จะได้รับมรดกที่มากกว่าลูกคนอื่นๆอีกด้วยนะคะพี่น้อง ซึ่งสิทธิพิเศษนี้นะคะก็คงทำให้ยาโคบเนี่ยคนที่เป็นน้องเนี่ยเขาก็คงอยากจะได้ขึ้นมา แม้ว่าพระเจ้านะคะได้มีพันธสัญญากับแม่ของเขาแล้วนะคะว่าพี่จะรับใช้น้อง แต่เขาก็มองไม่เห็นนะคะว่าพี่เนี่ยจะรับใช้น้องยังไง แต่สิ่งที่ยาโคบต้องการในตอนนั้นนะคะพี่น้องก็คือสิทธิบุตรหัวปี จึงทำให้เกิดการหลอกลวงเกิดขึ้นนะคะ ยาโคบเนี่ยเขาใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆเพื่อที่จะเอาสิทธิพิเศษนั้นมาเป็นของตัวเขาเองนะคะ ทั้งหลอกให้เอซาวเนี่ยขายสิทธิบุตรหัวปีให้โดยอาศัยจังหวะที่นะคะเอซาวเนี่ยเขากลับมาบ้านด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการล่าสัตว์นะคะ ยาโคบก็เอาอาหารนะคะมาล่อในช่วงที่เอซาวเนี่ยหิวนะคะเพื่อให้เอซาวเนี่ยขายสิทธิบุตรหัวปีให้นะคะแล้วยาโคบเนี่ยก็ทำสำเร็จ แล้วก็ในช่วงเวลาถัดไปนะคะในตอนที่อิสอัคพ่อของเขาเนี่ยเริ่มแก่มากแล้วนะคะแล้วก็ต้องการอวยพรเอซาวนะคะตามสิทธิบุตรหัวปีก่อนที่เขาจะตายไป นี่ก็เป็นอีกครั้งที่ยาโคบเขาก็หลอกลวงแล้วก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อที่จะเอาสิทธิบุตรหัวปีเนี่ยมาเป็นของตัวเอง ยาโคบก็ทำยังไงคะพี่น้อง ยาโคบก็ปลอมตัวนะคะเป็นพี่ชายของเขานะคะเพื่อที่จะไปขโมยสิทธิบุตรหัวปีนั้นมาจากพ่อนะคะเขาก็ตระเตรียมทุกอย่างนะคะทั้งใส่เสื้อขนสัตว์เพื่อที่จะมีขนเยอะๆเหมือนพี่เขาให้มีกลิ่นตัวเหมือนพี่ของเขานะคะ เพื่อที่จะหลอกเอาสิทธิบุตรหัวปีนั้นมา พอเอซาวกลับมาบ้านนะคะ เมื่อเอซาวรู้นะคะว่าสิทธิบุตรหัวปีที่ควรเป็นของเขาเนี่ยกลับถูกน้องชายแย่งไปนะคะ เอซาวก็รู้สึกโกรธแล้วก็วางแผนที่จะฆ่าน้องชายของเขา อิสอัคกับเรเบคานะคะ ก็ปกป้องยาโคบนะคะ ด้วยการให้ยาโคบเนี่ยหนีไปหาลุงลาบันพี่ชายของเรเบคาหรือแม่ของเขานะคะ และในตลอดช่วงชีวิตของยาโคบนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยต้อง ออกไปจากบ้านนะคะ ไปอยู่กับลุงลาบันเนี่ย ในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยรับรองแล้วก็เลี้ยงดูเขาเนี่ยอย่างดีเสมอมา เขาเนี่ยได้รับหน้าที่ในการดูแลฝูงแพะฝูงแกะของลุงลาบันนะคะ พระเจ้าก็อวยพรให้ฝูงแพะฝูงแกะที่เขาดูแลเนี่ยก็ทวีขึ้นอย่างมากมายนะคะ ซึ่งถ้าพี่น้องได้อ่านเรื่องราวของยาโคบเนี่ย พี่น้องก็จะพบความขี้โกงความมีเล่ห์เหลี่ยมของเขา ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มีแค่ในยาโคบ แต่มันมีในตัวเราทุกคนด้วย มีในตัวมนุษย์อย่างเรานะคะ ดังนั้นธรรมชาติของมนุษย์ที่ขี้โกง มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ล้วนเกิดจากอะไรคะพี่น้อง เกิดจากอยากได้ในสิ่งที่ตนเองนั้นไม่มี นะคะ แล้วก็นำไปสู่อะไรคะ ฉวยโอกาสที่เป็นของคนอื่น แล้วก็อะไรคะพี่น้องทำให้เกิดการหลอกลวงเพื่อสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการ ยาโคบนะคะเขาต้องการในสิ่งที่ตนเองไม่มี นั่นก็คือสิทธิบุตรหัวปี เมื่อมีโอกาสนะคะเขาก็ฉวยเอาสิทธินั้น แล้วก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเพื่อสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการ เขาหลอกเอาสิทธิบุตรหัวปีมาจากพี่ชายของเขานะคะถึง2 ครั้ง แต่ท้ายที่สุดเนี่ยพระเจ้ากลับรับรองเขาเลี้ยงดูเขานะคะ มันจึงเกิดเป็นคำถามว่านี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นธรรมแล้วหรอ จึงเกิดคำถามว่าทำไมพระเจ้าถึงอวยพระพรแก่คนที่ดูขี้โกงมีเล่ห์เหลี่ยมอย่างยาโคบ พี่น้องคะวันนี้เรามาเรียนรู้จากเรื่องราวของยาโคบด้วยกันว่าพระเจ้ากำลังบอกอะไรเราผ่านเรื่องราวนี้ พระเจ้ามีน้ำพระทัยยังไงกันกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในซีรีส์ยาโคบผู้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ในหัวข้อคำเทศนาว่าน้ำพระทัยพระเจ้าต่อคนเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ประการที่1นะคะพี่น้องน้ำพระทัยพระเจ้าประการที่1คือพระเจ้าอดทนต่อความเล่ห์เหลี่ยมของเรา ในปฐมกาลบทที่ 25 นะคะ ข้อที่ 23 พระยาเวห์ตรัสกับนางว่าชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้าและประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้าจะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่งพี่จะรับใช้น้อง เมื่อยาโคบนะคะอยากได้ในสิ่งที่ตนเองไม่มีนะคะจึงนำไปสู่การใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็กลโกงต่างๆเพื่อที่จะฮุบเอาสิทธิบุตรหัวปีที่ตัวเองต้องการ เมื่ออ่านในพระคัมภีร์นะคะจะพบว่าพระเจ้าเนี่ยได้สัญญาไว้ก่อนแล้วว่ายา โคบจะปกครองอยู่เหนือเอสาวพี่จะรับใช้น้อง นี่ก็คือสิ่งที่ยาโคบได้รับจากพระสัญญาของพระเจ้า แต่เขานะคะก็ไม่เห็นภาพนะคะว่าพี่จะรับใช้น้องยังไง นะคะ เพราะว่าในสมัยนั้น คนเป็นลูกหัวปีนะคะต้องเป็นคนปกครองเหนือทุกคนถูกไหมคะเขาจึงไม่เห็นภาพว่าพี่จะรับใช้น้องมันจะเป็นยังไงพระเจ้าจะพาเขาไปแบบนั้นยังไงใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะคะที่พี่จะรับใช้น้องแต่ยาโคบก็ยังคงไม่ได้เชื่อไว้วางใจในพระสัญญานั้นของพระเจ้า เมื่อเขานะคะอยากได้ในสิ่งที่ตนเองไม่มีนะคะเขาจึงพร้อมที่จะฉวยโอกาสที่เป็นของพี่ชายทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ และเมื่อรู้ว่าอิสอัคเนี่ยแก่มากแล้วก็ใกล้ที่จะตายนะคะแล้วก็เรียกเอสาวเข้าพบเพื่อที่จะเตรียมอวยพรให้แก่เขาในฐานะบุตรหัวปีนะคะก่อนที่อิสอัคจะตาย ยาโคบนะคะก็พร้อมที่จะฉวยโอกาสแล้วก็ปลอมตัวเป็นเอสาวเพื่อเข้าไปรับพรบุตรหัวปีจากพ่อนะคะก่อนที่เอสาวพี่ชายของเขาเนี่ยจะกลับมาเพื่อทำอาหารให้กับพ่อของเขานะคะ ยาโคบเนี่ยก็วางแผนโกงในสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงสัญญาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เขาเลือกนะคะที่จะลงมือจัดการด้วยแผนการของเขาด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเขาเพื่อที่จะมั่นใจว่าเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อน แทนการที่จะไว้วางใจพระเจ้านะคะที่พระเจ้าจะทำตามพระสัญญาของพระองค์ตามแนวทางแล้วก็เวลาของพระองค์นะคะแต่เขากลับเลือกทำตามแผนการของเขาเอง พี่น้องคะพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อที่จะแย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาเอง พระเจ้านะคะต้องการอวยพรเขาตามสิ่งที่เขามี อวยพรในแบบที่เขาเป็นแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ลูกคนโต เมื่อเขาผิดพลาดนะคะด้วยเล่ห์เหลี่ยมของเขาเนี่ยพระเจ้าเนี่ยก็ยังคงอดทนต่อความผิดพลาดนั้น แล้วก็รักษาพระสัญญาที่มีต่อเขา พระเจ้านะคะยังคงให้พระสัญญานั้นเนี่ยดำเนินต่อไป เล่ห์เหลี่ยมของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายพระประสงค์แล้วก็พระสัญญาของพระองค์ได้ ในท่ามกลางความเสียหายแล้วก็การบิดเบือนแผนการของพระเจ้า พระเจ้าก็ยังคงอดทนต่อเขาพระองค์ก็ยังทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์เนี่ยต่อไปท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะนำเขานะคะไปสู่พระสัญญานั้น และพระเจ้านะคะก็ทำให้ยาโคบเนี่ยเห็นถึงผลจากการที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อที่จะแย่งชิงในสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาเอง สุดท้ายนะคะเขาก็ต้องพลัดพรากจากครอบครัวไป พี่น้องคะ พระเจ้านะคะก็จะอวยพรตามสิ่งที่เรามี อวยพรในแบบที่เราเป็น เราจึงไม่จำเป็นต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ของเราให้เหนื่อยเปล่าเอเมนไหมคะพี่น้อง พระเจ้านะคะก็อวยพรในแบบที่เราเป็น เรานะคะจึงไม่ต้องไปอยากได้ในแบบของคนอื่นเอเมนไหมคะพี่น้อง ถึงแม้ว่าพระเจ้านะคะจะอดทนกับความเล่ห์เหลี่ยมของยาโคบแต่พระเจ้านะคะก็ทำให้ยาโคบเนี่ยเขาเห็นถึงผลจากการที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อแย่งชิงในสิ่งที่ไม่ใช่ของเขาเอง จึงนำไปสู่น้ำพระทัยพระเจ้าต่อคนเล่ห์เหลี่ยมประการที่สองนะคะพี่น้อง ก็คือพระเจ้านะคะไม่ปล่อยผ่านความเล่ห์เหลี่ยมของเรา ในปฐมกาลบทที่ 27 นะคะข้อที่ 43 ถึง 44 นะคะเพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยเชื่อฟังแม่ลุกขึ้นหนีไปหาลาบันพี่ชายของแม่ที่ฮารานและอยู่กับเขาชั่วคราวจนกว่าความเกรี้ยวกราดของพี่ชายเจ้าจะคลายลงจนกว่าความโกรธของพี่ชายเจ้าจะคลายลงและเขาลืมสิ่งที่เจ้าทำ ต่อเขาแล้วแม่จะส่งให้คนไปรับเจ้ากลับมาจากที่นั่นทำไมแม่จะต้องสูญเสียลูกทั้งสองคนในวันเดียวกัน พี่น้องคะยาโคบทำสิ่งที่ผิดมากเขาวางแผนแย่งสิทธิบุตรหัวปีที่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นของเขา แม้ว่าพระเจ้าจะรักจะอดทนต่อความผิดบาปของเราแต่พระเจ้าเนี่ยก็จะไม่ปล่อยผ่านความบาปความผิดที่เกิดขึ้น ยาโคบนะคะจึงได้รับผลจากความผิดนั้น ยาโคบเขาเองต้องเร่ร่อนนะคะออกจากบ้านห่างไกลจากครอบครัว เพราะว่าพี่ชายเนี่ยต้องการฆ่าเขาจากที่เขาเนี่ยไปแย่งสิทธิบุตรหัวปีไป 20 ปีนะคะที่เขาต้องออกจากบ้านและสุดท้ายเขาก็ไม่มีโอกาสได้พบหน้าแม่ของเขาจนแม่เขาเสียชีวิตไปเขาก็ไม่ได้พบแม่ของเขาอีกเลย แล้วเขาก็ต้องออกจากบ้านไปพร้อมกับความรู้สึกผิดนั้นในใจ พระเจ้านะคะทำให้ยาโคบเนี่ยเห็นผลที่ตามมาจากการที่เขาเลือกทำบาป เลือกที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อที่จะให้เป็นไปตามแผนการของเขาเอง แต่พระเจ้าเนี่ยก็ยังคงต้องการให้เขานะคะ อยู่ในแผนการของพระองค์ต้องการใช้เขาตามแผนการของพระองค์แล้วก็ต้องการอวยพรเขาตามพระสัญญาที่พระองค์ได้ให้ไว้ แต่พระเจ้านะคะจะไม่อวยพรในขณะที่เขาเนี่ยยังเก็บความเล่ห์เหลี่ยมยังเก็บบาปบางอย่างไว้ในชีวิต ยาโคบนะคะจึงได้บทเรียนจากการเลือกความเล่ห์เหลี่ยมนั้น พระเจ้านะคะรักเราแล้วก็ให้อภัยเราเสมอแต่พระเจ้าเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องรับผิดชอบต่อความผิดบาปที่เราทำ ยาโคบเนี่ยเขาทำผิดพลาดที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะแย่งชิงสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่สิ่งของเขาเองหวังทำให้พระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเป็นจริงด้วยวิธีการของเขา แม้ว่าพระเจ้านะคะได้ให้สัญญากับเขาไว้แล้วแต่เขาก็ยังคงไม่ไว้วางใจ พี่น้องคะก็ไม่แปลกที่อาจจะสงสัยแล้วก็ใจร้อนเมื่อถึงเวลาจวนเจียนที่ดูเหมือนใกล้จะพลาดพระสัญญานั้นนะคะก็ไม่เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทำอะไร อิสอัคก็ใกล้จะตายใช่ไหมคะเอสาวก็จะได้รับพระพร แต่พระเจ้าเนี่ยสัญญาแล้วว่าน้องจะเป็นใหญ่กว่า ที่ แต่ยาโคบเนี่ยเขาก็กลับไม่เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทำอะไรเลย ในเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะว่าพระเจ้าจะมีแผนการยังไงมีวิธีการแบบไหน ถ้าเป็นเราเองเราก็คงทำแบบเดียวกับยาโคบใช่ไหมคะพี่น้อง เพราะความกลัวแล้วก็ความต้องการของเราเนี่ยมักจะกระตุ้นให้เราเนี่ยตัดสินใจทำอะไรที่ผิดได้โดยง่ายๆพระเจ้านะคะจึงไม่อาจจะอวยพรเราได้ในขณะที่เราเนี่ยยังเก็บบาปบางอย่างไว้ในชีวิตนะคะพี่น้อง ดังนั้นเนี่ยจึงให้เราเนี่ยหมั่นเคลียร์บาปนะคะออกไปเพื่อให้เราเนี่ยมีพื้นที่สำหรับพระพรเนี่ยมากขึ้นเอเมนไหมคะพี่น้อง แล้วก็น้ำพระทัยพระเจ้าต่อคนเล่ห์เหลี่ยมประการสุดท้ายนะคะพี่น้อง ก็คือพระเจ้าเปลี่ยนคนเล่ห์เหลี่ยมให้เป็นพระพรนะคะ ในปฐมกาลบทที่ 28 นะคะข้อที่ 15 ถึง 16 นะคะพี่น้อง ดูเถิดเราอยู่กับเจ้าและจะคุ้มครองเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปไหนและจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้เพราะเราจะไม่จากเจ้าไปจนกว่าเราจะกระทำสิ่งที่เราได้สัญญาไว้เสียก่อน ครั้นแล้วยาโคบก็ตื่นขึ้นและพูดว่าพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่นี่อย่างแน่นอนแต่ฉันเองกลับไม่รู้ พี่น้องคะยาโคบผู้เล่ห์เหลี่ยมคนนี้นะคะคนที่หลอกเอาสิทธิบุตรหัวปีมาจากพี่ชายของเขานะคะ และพระเจ้าเนี่ยก็ยังอดทนต่อความเล่ห์เหลี่ยมของเขาอีกนะคะแล้วก็ยังให้เขาเนี่ยอยู่ในแผนการของพระองค์ต่างหาก เมื่อยาโคบนะคะเขาต้องรับผลจากการที่เขาเลือกทำบาปก็คือเลือกเล่ห์เหลี่ยมของเขาใช่ไหมคะทำให้เขาเนี่ยต้องพลัดพรากจากครอบครัวเป็นผลจากที่เขาได้รับนะคะจากความบาปของเขา ทำให้เขาต้องเดินทางไปอยู่กับลุงลาบันนะคะอิสอัคพ่อของเขาก็กำชับกับเขานะคะว่า อย่าลืมบัญญัติสำคัญก็คือว่าอย่าแต่งงานกับหญิงคานาอันหรือว่าหญิงต่างชาตินะคะที่นับถือรูปเคารพซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและเขาก็ทำตาม ยิ่งไปกว่านั้นนะคะในปฐมกาลบทที่ 18 ข้อที่ 10 ถึง 22 นะคะพระเจ้าเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมเยียนยาโคบนะคะในความฝันของเขาในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเร่ร่อนเดินทางไปหาลุงลาบันเพียงลำพังนะคะเพื่อที่พระเจ้าก็จะย้ำเตือนถึงพระสัญญาที่มีต่อเขาว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นชนชาติใหญ่และพระเจ้าก็จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าเขาจะไปไหนนะคะ พี่น้องคะเมื่อยาโคบได้พบพระเจ้าเนี่ยเขาได้ยินถึงพระสัญญาที่พระเจ้ามีต่อเขาเราจะพบว่ายาโคบเขาก็ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมใดๆอีกเลยหลังจากนั้น ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหนพระเจ้านะคะก็ยังคงอวยพรเขาแล้วก็ยังให้เขาเนี่ยเป็นพรกับลุงลาบันแล้วก็เป็นพรให้แก่เราทุกคนในปัจจุบันนะคะ ว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการใช้คนที่ดีพร้อมและพระเจ้านะคะไม่ได้อวยพรแต่คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด เชื้อสายของพระเยซูนะคะก็จึงมาจากคนที่ขี้โกงแล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมอย่างยาโคบ พี่น้องคะพระเจ้านะคะจึงไม่ได้ใช้คนที่พระเจ้าจึงใช้คนที่ไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อให้แผนการของพระเจ้า บูรณ์ ฉะนั้นพระเจ้าจึงรักอดทนแล้วก็ให้โอกาสต่อคนบาปทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมคนโกหกพระเจ้าก็ยังต้องการใช้คนแบบนั้นต้องการอวยพรแล้วก็มีพระสัญญากับเขาแต่ละคนเช่นกัน ยาโคบนะคะอาจจะเคยเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเพราะเขาต้องการในสิ่งที่เป็นของคนอื่นจนทำให้เขาตกลงในความผิดพลาดนั้นแต่พระเจ้าก็ยังคงอดทนกับความมีเล่ห์เหลี่ยมของเขาแล้วก็ยังให้โอกาสเขา เมื่อเขาเข้าใจว่าสัญญาที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เขานะคะเขาจึงไม่ต้องการสิ่งที่เป็นของคนอื่นอีกต่อไป พระเจ้าก็ทรงสัญญาว่าพระองค์จะเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ประทานสิ่งที่จำเป็นแก่เราในชีวิตแต่บ่อยครั้งพระสัญญาก็อาจจะมาไม่ทันใจหวังของเรานะคะพี่น้องจนเราเนี่ยอาจจะอดทนรอไม่ได้ เราก็วิตกกังวลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงาน รายได้ความสัมพันธ์ตลอดจนปัญหาหรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เราก็ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเรายังไง และในที่สุดเราก็ตัดสินใจด้วยการจัดการด้วยวิธีการของเราเองนะคะ แล้ววิธีการของเราเองเนี่ยเราก็มาหลอกตัวเองว่าพระเจ้าคงให้พระสัญญาเนี่ยสำเร็จด้วยวิธีการนี้ พี่น้องคะแต่ว่านั่นเนี่ยคือการไม่ไว้วางใจพระเจ้า ว่าสิ่งที่พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันจะไม่สำเร็จ แทนที่เราจะเฝ้ามองว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรในเหตุการณ์นี้ และพระองค์ทรงกระทำอะไรอย่างไรบ้างในชีวิตของเราต่อไป แต่ว่าเรากลับลงมือทำเอง เราก็จะได้รับผลในสิ่งที่เราเองนั้นได้แทรกแซงในแผนการของพระเจ้า เจมเชื่อว่าเราก็จะไม่ใจร้อนแล้วก็จะมั่นใจในแผนการที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็น้ำพระทัยของพระเจ้านะคะก็จะมีไว้สำหรับเราอย่างแน่นอนแต่เราเนี่ยก็จะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นผิดเวลาหรือว่าตัดสินใจทำอะไรผิดพลาด หรือว่าอยากไปได้พระพรของคนอื่น หรือเราเปลี่ยนแผนการของพระเจ้าเอเมนไหมคะพี่น้อง ฉะนั้นนะคะอดทนรอดีกว่าต้องมาเสียเวลาแก้ไขในสิ่งที่ทำผิดพลาดนะคะพี่น้อง ค่ะเวลานี้นะคะเจนก็อยากให้พี่น้องเนี่ยเราจะแชร์ร่วมกันนะคะถึง น้ำพระทัยของพระเจ้าต่อคนเล่ห์เหลี่ยมนะคะแล้วก็ความเล่ห์เหลี่ยมของยาโคบนี้นะคะว่าพระเจ้ากลับอวยพรเขาทำไมพระเจ้าถึงอวยพรนะคะให้เราจะแชร์ด้วยกันนะคะพี่น้องสัก15 นาทีนะคะ